สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมพบกันอีกครั้งวันนี้มี product ใหม่มานำเสนออีกแล้ว ซึ่ง product เนี้ยของถนัดของ Ulanzi เลย เจ้าตัวนี้คือไม้เซลฟี่รุ่นใหม่ ชื่อรุ่นว่า MG002 นะครับผมรายละเอียดสเปคจะเป็นยังไง มีดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนเลย เปิดกล่องเข้ามาจะเป็นกล่องแบบสไลด์ออกมา จะเห็นกล่องตรงเนี้ยสีดำๆเปิดมาเจอคู่มือ แล้วก็เจอกับตัวเจ้าไม้ MG002 อยู่ในซองพลาสติก หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดนะ อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรอีก มีเหมือนวงแหวนโลหะสำหรับมือถือที่ไม่มี MagSafe ก็คือถ้าใครมี MagSafe เนี่ยไม่ต้องใช้สำหรับมือถือที่ไม่มี MagSafe จะมีแผ่นตัวนี้ให้แผ่นโลหะ เพื่อไปติดหลังมือถือทำให้มันสามารถใช้ระบบ MagSafe ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมต้องใช้ MagSafe ต่อมาก็จะมีสาย USB Type C 1 เส้น เป็น Type C to Type A นะสำหรับชาร์จตัวรีโมท เดี๋ยวไปดูสเปคตัวไม้กันครับผมสำหรับเจ้า MG002 จะเป็นไม้ monopod หน้าตาเป็นแบบนี้ ออกจากประหลาดนิดนึงนะ จะเป็นแท่งแบบนี้ ตรงนี้สังเกตจะเป็นหัวกลมๆอันหนึ่ง ซึ่งสามารถดึงขึ้นมาได้ เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วมันคือตัวล็อกโทรศัพท์ของเรา ซึ่งใช้กับมือถือที่เป็นระบบ MagSafe ได้ นี่แบบนี้ หมายความว่าไงปกติอ่ะตัวหนีบมือถือที่เราเคยใช้กับไม้เซลฟี่เนี่ยต้องมาหนีบที่มือถือ เจ้าตัวนี้ไม่ต้องหนีบเลยครับ วางตุ๊แปะเลย ซึ่งแม่เหล็กของมันค่อนข้างแรงนะเขาบอกว่าตัวเนี้ยรองรับการดูดได้ถึง 5 กิโล ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ที่ลองดูดมือถืออยู่ซึ่งใส่เคสนะครับถือว่าแน่นแรงมาก ตรงเนี้ยข้อดีของการใส่แบบนี้กับหนีบคือยังไง การที่เราใช้เป็น MagSafe เนี่ยเราสามารถบิดมุมองศาตามใจเราเลยครับ โดยไม่ต้องปลดล็อก เพราะตัวแม่เหล็กมันจะดูดไว้อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยมุมอะไรแปลกๆเนี่ยเราสามารถหมุนได้หมด โดยที่ไม่ต้องปลดล็อกเลย อันนี้คือข้อดีของเจ้า MG02 ก็คือว่าการใช้งานเวลาเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยง่ายครับ คุณดูดปุ๊บคุณติดอย่างนี้ได้เลย ส่วนตัวนี้นะครับ นอกจากเป็น monopod แล้วยังสามารถกางเป็นขาตั้งได้ด้วย วิธีการด้านล่างจะมีปุ่มตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม ให้เรากดก่อนครับปุ๊บมันจะกางออกนี้ได้เลย นี่กางนี้ได้เลยนะครับผม กางนี้ได้เลย ง่าย ๆนะครับ เวลาเราเก็บ แล้วก็กดอย่างเงี้ยมันจะมีล็อก เวลาเปิดคือกางออก เวลาเก็บเนี่ยสมมติเรากดอย่างนี้ปุ๊บเวลาเราเก็บใช่ไหมครับ ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นให้เราดึงขึ้นครับ มันจะล็อกเอง auto เลย อย่างที่บอกครับ การปรับความสูงเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมนับก่อนว่าปรับได้กี่ระดับ 1 2 3 4 5 6 6 ระดับนะ หมายความว่าเรามีไอ้ตรงข้อเหล็กตรงนี้ทั้งหมด 6 ข้อ เราก็สามารถปรับได้ 6 ระดับ ซึ่งถือว่าการใช้งานเนี่ยถือว่ายืดหยุ่นมากนะ เพราะว่าบางคนอยากจะตั้งแบบยืนถ่ายนั่งถ่ายบนโต๊ะอะไรเงี้ยสามารถปรับได้หมด ซึ่งขาตั้งพวกนี้ถ้าถามผมเนี่ยสะดวกนะ เราจะใช้งานบนโต๊ะก็ได้เนี่ยตั้งอย่างเงี้ยบนโต๊ะก็ได้ จะหดให้มันสั้นหดให้มันสูงก็สามารถทำได้ในขาตั้งตัวเดียวเลย นอกจากนั้นนะครับเจ้า MG02 เนี่ย มันจะมีให้ตัวนี้มาให้เป็นรีโมทบลูทูธก็คือสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธสามารถกดชัตเตอร์ได้กดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านเนี่ยนะใช้เป็นแบบแบตเตอรี่ในตัวแบตเตอรี่มีความจุที่ 50 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าก็ใช้งานจากสเปคเนี่ยถ้าใช้งานต่อเนื่องนะ 6-7 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งถือว่ายาวนานนะครับผม ตรงเนี้ย ข้อดีคือมีที่เก็บรีโมทมาให้เลย แล้วตัวล็อกตัวเนี้ยค่อนข้างแน่นนะเวลาถือไม่หล่นง่าย ตัวเนี้ยนะครับตัวขาตั้งน้ำหนักอยู่ที่ 355 กรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักนะ ถือว่าเบาถ้าเทียบกับขาตั้งรุ่นหนึ่งของ Ulanzi ที่เขาเรียกสเปคความแข็งแรงประมาณนี้นะ วัสดุอย่างที่บอกครับเป็น ABS บวก PC อลูมิเนียมอลลอย ตัวขาตั้งเนี่ยสูงสุดที่ 164 เซนติเมตรหดสั้นสุดเนี่ยได้ที่ 30 เซนคือลักษณะนี้ หดสั้นสุดคือลักษณะการอย่างนี้ เราพับเก็บเนี่ยมันจะเหลือแค่ 30 เซนแต่ถ้าเกิดการใช้งานเราต้องกางหัวออกมาเนี่ยหัวเนี่ยประมาณ 10 เซนก็ประมาณ 40 เซนสเปคอย่างอื่นถามว่ามีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นขาตั้งของปี 2024 ละเพราะสังเกตนะครับมือถือรุ่นใหม่ๆนะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android จะมีระบบ MagSafe มาให้ละพวกตัวท็อปนะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีระบบ MagSafe ก็สามารถใช้งานได้โดยเอาตัวเนี้ยต้องไปแปะที่หลังโทรศัพท์หรือจริงๆถ้าใครใส่เคสแนะนำให้แปะที่เคสมันจะแน่นกว่านะเพราะบางคนเนี่ย ไปแปะหลังโทรศัพท์แล้วใส่เคสมันดูดไม่ได้เพราะบางทีเคสเราหนาปุ๊บมันไม่สามารถดูดได้นอกจากนี้แม่เหล็กที่เราเห็นเนี่ยครับ มันเป็นแม่เหล็กแบบ2ด้านด้วยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูว่าแม่เหล็ก2ด้านไงครับผมด้วยที่ว่าการจับมือถือมันเนี่ยเป็นระบบ MagSafe สังเกตนะครับจะไม่มีช่องโคชูอะไรเลยหลายคนถามว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราจะต่อไฟต่ออุปกรณ์พ่วงยังไง จริงๆมันสามารถต่อไฟได้แต่ต้องใช้ไฟที่เป็นระบบ MagSafe เหมือนกัน อย่างเจ้า LM15 เนี่ยของ Ulanzi เนี่ยคือสามารถเราแปะไปด้านหลังนี้ได้เลย เป็นแม่เหล็กดูดอย่างนี้ได้เลย อย่างเงี้ยการทำงานก็จะง่ายหน่อยคือเขาเรียกว่าไล่รอยต่อเลยไม่ต้องมานั่งหมุนเกลียวอะไรให้วุ่นวาย เสียบใส่อย่างเดียวดูดอย่างเดียววางเงี้ยได้เลยแนวตั้งแนวนอนใช้ได้หมดนะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว MG02 ซึ่งจริงๆเจ้าตัวนี้มันชื่อว่า Max นะ ตอนนี้มีเข้ามารุ่นเดียวก่อนคือตัว Max เดี๋ยวถ้ามีตัวรุ่นอื่นเข้ามาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งครับลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม